ดูดิจะตัดไม่ได้
แน่นมาก
ตอนหันตูดเข้ากล้อง
คืออะไรวะไม่ใช่ตัวนี้
นี่ไปเลย เด็กมันโจก มันมาทำไมวะ
พี่ก็นึกว่ารถมาแล้ว GCH ค่ะลูกค้าอ้าวไหมพรมผ่าหน้า ผ่าหน้าเป็นผ้าหนานะลูกค้า
ให้บ้านดำดูด้วยครับ
ประกอบร่างก่อน
โอ้วินเทจพี่
อุ้ย
สวยมาก
ตัวแรกก็ใส่นะ
ใส่หุ่นมาก
ใส่ตัวผ้านั่นแหละ ตัวแรกก็ใส่ให้ดูไปก่อนเลย
ตัวแรกก็เอาเลย
ตัวแรกเอาเลย <coughs> ลูกค้ามานะน้องเป็นผ่าหน้านะคะ ผมบางลาย น่ารักมากผ่าหน้านี่ลูกค้าแบบใส่คลุมชิวๆเนาะจะถอดหรือแบบจะปลดอย่างงี้ก็ได้ เป็นแบบแจ็คเก็ต ว่าไป เป็นผ่าหน้าล้วนนะคะลูกค้าผ้าหนาไหมไม่ได้หนาถึงขนาดแบบ ตึบอะไรขนาดนั้นแต่ตัวนี้เรียกหนาแหละ เพราะหนูมีหนากับบางเท่านั้น
แล้วบาง รหัสนี้ที่เราไม่โชว์
รหัส CDG ไม่เคยเปิดเลยลูกค้าหมดเลย ที่แกนอะ
อันนี้คือหนา ผ่าหน้าหนา
อันนี้คือผ่าหน้าผ้าหนาจ้ะ มีหนาแบบหนา หนากับหนาบางๆอ่ะหนาปานกลางผสมกันอย่างนี้ดีกว่า
แต่กูใส่ดีนะ
ประมาณกี่ตัวคะค่าส่งเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณกี่ตัว
ประมาณ
ประมาณ 50ค่าส่งประมาณ200ลูกค้าค่าส่งประมาณ200ไม่ต้องเอามาหรอกไม่เป็นไร
50
พี่ก็ไม่มีตรงเนี้ย ลูกค้าวันนี้สถานที่ไม่พอเพราะว่าเราลงตู้กันอยู่เนาะมันเลยแบบน้อยนิดนึง
นี่
แต่ใครหางานผ่าหน้าล้วนนะคะลูกค้า
ไหนน่ารัก
เลท5ลูก10ลูกมาเลย
เมื่อกี้ก็มีมาอีกนะแม่20 ลูก
20ลูกแล้วไป
แรงมาก
เลท 5ลูก10ลูกมาเลย
แรงมาก
เอาลูกค้ามาอีกแล้ว นี่ลงคันที่3แล้วใช่ปะ4รอบเราจะลง4รอบเดี๋ยวเราลงเสร็จอันนี้แล้ว
แม่จ๋าน่ารัก ความใหม่เอ่ยอะไรเอ่ย
ไม่อะ พวกนี้จะเป็นทรงโอเวอร์พี่มันจะแบบ ใหญ่ๆน่ารักน่ารักมาก เกะกะแล้วก็ช้ากันนิดนึง
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใส่เสื้อพอดีตัวกันแล้วนะแม่
ใช่ใส่กางเกงคลุม
อุ้ยอันนี้มันเก๋ แม่มารถมาอีกคันนึงแล้วจ้ะ
ได้ยินเสียงไหมลูกค้าคะ วางอย่างนี้ ไปไม่ถูกเลยเธอ ผ่าหน้าแล้วดูคอนี่คอทหารอุ้ย
ใส่รุ้งก็มานะ
มันน่ารักมากเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ให้ดู เข้าคอ
แบบนี้เรียกงานอะไรคะ
ผ่าหน้าค่ะลูกค้า CGH ค่ะเป็นไหมพรมผ่าหน้านะคะเป็นผ้าหนาเนาะตัวนี้เป็นผ้าหนานะคะ
หนาแม่
น้องจะมีหนากับบางนะคะสองอย่าง นี่ลูกค้าได้รู้ว่าเป็นคอแบบนี้น่ารัก
พี่ดิมรับรีวิวค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ว้ายแรงมาก
อุ้ยแรงมากแม่จ๋า
<laughs> เพิ่งเปิดไม่กี่ตัวเอง
นัดกันปะเนี่ย เอาง่ายๆนัดกันไหมเนี่ย
แรงมากแค่เห็นชั้นผ้าก็แบบว่า
พา เองติดตรงนู้นไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหรอ
<laughs> ไม่เห็นเลย
นี่เห็นไหมคะแล้วดูมันประกอบร่างไป
อ่ะ
แค่เห็นชั้นผ้าก็
น้องรีบลงของนะพี่
จึ้งแล้วใช่ไหมแม่ น่ารักอ่ะ คือถ้าไปตีฟูหรือว่าไปซักอบหอมๆเนาะ คือแบบ
ต้องทำอะไรอ่ะ
มันเลิศ
คือวันนี้ทุกคนปีนไป ลงตู้ตั้ง7 โมงเช้ายังไม่เสร็จเลย
เลิศจริงอะไรจริง
ป้ายนี้นะ
ป้ายนี้หนาลูกค้าอเจ้า
มีแต่ลูกค้ารอ หัวหมุนกันเลยจ้ะแม่จ๋าวันนี้
มีแต่ลูก ใช่คือพวกหนูอะไม่อยากเก็บยอดลูกค้าล่วงหน้าเพราะว่าบางทีหนูก็เข้าใจเนอะว่าลูกค้าเงินต่อเงินเงินหมุนอย่างเงี้ยบางทีเราไม่อยากเอาเงินลูกค้ามาจมเอาไว้เนาะ เผื่อลูกค้าไปแบบซื้อแล้วขายอย่างอื่นก่อนได้กำไรจะได้ทำเงินทำกำไรไปก่อนของน้องมาน้องก็ปล่อยขายเลยเราไม่ได้แบบหิวหรืออะไรนะพี่บางทีเราเห็นใจลูกค้าไง โอ้ยเก็บเงินลูกค้ามาก่อนเราก็เกรงใจ
แบบ
ของมาชัวร์ๆอย่างเงี้ยโอเค ขายเลยทำไมเราจะไม่อยากขายเนาะเธอเนาะ
นี่น่ารักเลย ใช่
อยากขายใจจะขา
อยากได้เงินใจจะขาดแม่แต่ว่าเห็นใจลูกค้าเนาะบางทีแบบ
ด ใช่เราไม่กล้ารับไง
พี่ยุพินบอกสวยค่ะ
สวย
สวยมากแม่สวยจริง
ใช้คำว่าสวยมากได้ไหม
เปิดสายเดี่ยวไหมพรมไหมคะ
ใส่เดี่ยวไหมพรมจะหมดละแม่เร็วเหลืออีก5
มันมาจะหมดแล้วแม่
ลูก จะหมดแล้วเหลืออีก5 ลูกจะได้เปิดหรือเปล่าก่อน จะได้เปิดไหม นี่ยังสงสัยอยู่เลยว่าจะได้เปิดไหม
ไม่น่าจะได้เปิด
อยากได้สายเดี่ยวไหมพรมรีบทักหาแอดมินเลยนะ
ใช่ทักเลย
คือบางทีมันเหลือ
ทักแล้วต้องโอนเลยแม่เพราะว่า
ของหายาก
เรา ไม่ใช่ระบบดูดนะแม่เราเป็นระบบใครโอนก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ
ใช่เราไม่ดูด เราไม่ดูดเพราะว่าบางคนเนาะอยากได้ บางคนอ่ะมาแบบกด10ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นไม่ได้อย่างเงี้ยเราอยากให้ได้กันทุกคน
กระสอบเท่าไหร่กันคะงานนี้
น่ารัก
ตัวนี้ 3,900 บาทเป็นผ่าหน้าล้วนจ้ะ
รหัส CGH นะจ๊ะแม่จ๋า
CGH อุ้ยตัวนี้น่ารักอะเธอไม่แขวนในข้างหนู
เอาเหรอ
ส่งแบบไหนคะ
ส่งแบบไหน
แบบไหน
ขายส่งยกกระสอบนะคะลูกค้า ส่งหมายถึงว่าขนส่งเหรอ
ขนส่งเอกชน
ส่ง ขนส่งเอกชนค่ะลูกค้าหรือมารับที่หน้าร้านหรือส่งด่วนได้นะกรุงเทพและปริมณฑลส่งด่วนได้ลูกค้าจะเรียกรถมาเองหรือให้ทางร้านเรียกรถให้ก็ได้
ประมาณกี่ตัวคะ
ได้ไหม ประมาณ50ค่ะรุ่นนี้
ค่ะ ขายดีมากแม่มากจริงๆจริงๆ
ขายดีเวอร์ เชื่อไหมว่างานมาแป๊บเดียวไม่เหลือเลยคือตอนแรกมันมีอยู่นะพอเปิดรีวิวไม่เหลือเลยพี่
เรามีลูกค้าเข้ามาด้วยนะ
ไม่เหลือแล้วมีลูกค้าพร้อมจะวางเงินจองแต่เราไม่รับไว้เพราะเราเกรงใจลูกค้า ของเราอ่ะต้องชัวร์แล้วพร้อมขายเท่านั้นนะพี่หนูถึงจะแบบกล้ารับเงินลูกค้า
ตัวนี้แพงนะนี่แม่
นี่
ยังไงติดมาเป็นคุมทวิต
แม่มีคนเอาตัวรีวิวแล้วเนาะ
นี่ละค่ะ
กระสอบใหม่นี้นะคะเดี๋ยวหนูเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวหนูจะให้น้องๆลงของกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตั้งก้อนว่าบางคนแบบสีกระสอบสวยไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้พี่ดูเลยของจริงของสดเนาะเพราะว่าลูกค้าหลายๆคนมาที่หน้าร้านไม่ได้นะคะมาที่หน้าร้านไม่ได้ก็เราจะพยายามให้ดูแม่ดู มันน่ารักขนาดไหนอะ
น่ารักอ่ะอุ้ย อยากได้ตัวนี้
อ้าว
เปิด CDG ไหมคะ
บิดได้ไหม
CDG ไม่ได้เปิดรอบที่แล้วไม่เหลือเลย รอบนี้มา10ลูกปะ10หรือ20ไม่รู้แม่รีบเอานะ CDG รอบที่แล้วขนาดไม่เปิดไม่เหลือเลย
แม่รอบนี้มาแค่5 ลูกเอง
อ้าวเร็ว
5 ลูก
คือในบินน่ะมี5แต่ของจริงอ่ะอาจจะมี10เนาะ
เดี๋ยวดูของจริง
เดี๋ยวดูจำนวนกันอีกทีนึงนะคะ
ขอดูสายเดี่ยวไหมพรมหน่อยค่ะ
ดูรีวิวใช่ไหมพี่ ดูรีวิว
ขอดูรีวิวทักแชทเลยนะแม่นะ
แต่ต้องด่วนนะเพราะว่าเหลือ5ลูกสุดท้ายเมื่อกี้ที่เห็น
คงไม่ได้เปิดรีวิวใหม่นะจ๊ะแม่เพราะว่าจะหมดแล้ว
น่าจะไม่ได้เปิด ต้องเร็วนิดนึง พวกหนูว่าเปิดให้พี่ดูทุกตัวนะคะพี่ตัดสินใจได้เลยนะคะว่างานออกประมาณไหนเนาะพวกนี้คือยังไม่ได้ตีฟูยังไม่ได้ทำอะไรเลยถ้าพี่เอาไปแบบ อบซักอบรีดอย่างเงี้ยมันจะสวยขึ้นมาอีกหนึ่ง step คือความ
ความแพงดูแพงเลย
ใช่ มัน บอกไม่ถูกอะแต่มันจะดูละมุนมากกว่านี้
ไปตัดขุยตัดอะไรนะแม่เนาะเก็บขุยมันจะแบบ
มันดูละมุนมากกว่านี้เลย
พี่พิธีกรบอกโอนยอดแล้วนะคะจ๊ะ
นะคะลูกค้า ได้เลยแม่แม่ลดมากต้องอย่างนี้ค่ะพี่จ๋า
แอปปุ๊บอมปั๊บ
ใช
แอปปั๊บปั๊บ่โอนปุ๊บปุ๊บ
ส่งปุ๊บส่งปั๊บเลยเหมือนกัน
ที่ขอให้โอนเลยเพราะแม่บางทีแบบ
มีลูกค้ารอต่อ
ใช่แล้วเอ้ยไม่โอนอย่างเงี้ยนะแม่เนาะ
เรามีลูกค้าหลายๆคนพี่ๆหลายคนก็น่ารักนะคะ F แล้วก็โอนเลยแต่ว่า
ใช่ เดี๋ยวเนี่ย
มีพี่ๆหลายอีกหลายคนที่แบบบางที F ปุ๊บพี่เขาก็หายไปเลยไม่รู้ว่าเขาลืมหรือว่าอะไรแล้วก็มีบางทีมีคนรอต่อคนที่รอต่อเราก็เกรงใจเขาเพราะพี่เขาก็คอยถามว่า พี่จะได้ไหม
ใช่แอดมินก็เลยต้องรีบแบบว่านะติดเคส
โอ้ ต้องรีบ
ติดเคส
ก้อนนี้เท่าไหร่คะ
ก้อนนี้ 3,900 ค่ะพี่ราคาเดิมราคาน่ารักเหมือนเดิมคุณภาพคับแก้วเหมือนเดิมนะพี่ๆคนตัวใหญ่ตัวอ้วนมีไซส์ใหญ่ให้เล่นด้วยเหมือนกันไม่ต้องกลัวว่ามันจะตัวเล็กจิ๋วนะน้องไม่จิ๋วนะคะลูกค้า
รหัสนี้มีเลท5 ลูก 10 ลูก
5 ลูก 10 ลูกมาค่ะตอนนี้มีประมาณ100นะลูกค้า100
นะคะแม่
ลูกนะคะมาได้เลยลูกค้ารีบ
นี่ก็ออกไปเยอะนะ
เอาเหรอ
ใช่ก็นี่ก็
เอาหลังบ้านไปแล้วนะลูกค้าหลังบ้านออกไปแล้วนะ รีบหน่อยนะคะ งานหน้าหนาวช่วงนี้ขายดีนะ
ต้องมีบอกเลยแม่รหัสนี้ต้องมีจริงๆลองซื้อไปสักหนึ่งกระสอบก่อน
แล้วเดี๋ยวจะติดใจ
ก็กลับมาซื้อใหม่ ไม่
จะทันเหรอ
ค่อยกลับมาซื้ออีก2-3กระสอบ
ไป
จะทันหรือเปล่า
เอาไปลองก่อนแม่เอาไปลอง
นี่เห็นไหมเราอ่ะไม่ยัดของลูกค้าอยากให้ลอง
ไปเอาไปลองก่อน เอาไปดูว่าชอบแบบนี้ไหมแนวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนื้อผ้า
ใช่ ชอบค่อยมาซื้อต่อได้เพราะเราอยากให้ลูกค้าซื้อขายกันไปยาวๆแม่มือหนึ่งก็มาวะ
อยากให้ลูกค้าเปิดแล้วประทับใจทุกคนนะจริงๆเนาะ
บริการทุกระดับประทับใจ
ลูกค้าแบบ ลูกค้าประทับใจเราก็ happy
ยังไงวะ 1,200
จะได้เป็นลูกค้ากันยาวๆนะ
แม่1,200อะถ้าเงินหยวนคูณ5นะ เงินหยวนคูณ5ตัวนี้หมื่นเหรอ คืออะไรวะเนี่ย เงินหยวนคูณ5นะเนี่ย แม่ดู รหัสเขา น่ารักว่ะ น้องเป็นผาหน้าล้วนนะลูกค้า
ไหมพรมญี่ปุ่นก็มีหลายรหัสแม่ถ้าใครสนใจเป็นญี่ปุ่นก็ทักหาได้เหมือนกันนะจ๊ะ
มีทุกอย่าง ขอให้บอกแต่วันนี้น้องแอปเปิลเขาลงเลยต้องแบบ
ต้องยกให้เขาวันนี้
วันนี้แอปเปิลเขาชา
ต้องเป็นของเขา
วันนี้ต้องให้แอปเปิล
วันนี้ต้องเป็นของเขานะแม่นะ
นี่ตัวนี้น่ารักจังเลยตัวนี้สวย สีดำดูยากเนาะแต่อยากให้ดูแหละ
ยีลิซ่ามาแล้วนะแม่
ลิซ่าจะหมดแล้ว40ลูกไว้หน่อย เราส่งออกด้วยนะคะลูกค้ามันก็เลยจะต้อง ไวนิดนึง โอ้ยนี่กระเป๋าน่ารักลูกค้า
หวานหวานฉันติดกระเป๋าผิด
น้องหมีค่ะน้องหมี ค่ากระติกกัน
ไอ้
กินข้าวก่อนไหม
กินก็ง่วงอีก
กินก็ง่วงไม่กินก็เบลอลูกค้าทำไงดีอ่ะ ไม่มีอาหารเลี้ยงในสมอง
เอากาแฟมาฉีดเข้า เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ต้องไปบูต
พูดได้เหรอ เอากาแฟมาเทใส่สมองหน่อย
ต้องฉีกเข้าเส้นระดับเรา
น่ารักอ่ะแม่เอาจริงๆเห็นแบบมีลูกค้าบางคนเขาไปขายนะไฮไลท์ขายแล้วเขาไปตีฟูมันแบบ
ใช่มันดูแบบ
เขาส่งมาให้ดูอ่ะ
มันดูละมุน พี่พวกหนูเปิดอะเชื่อไหมบางทีแบบเฉยๆพี่ๆเขาเอาไปปั่นปุ๊บเขาไม่รีดนะเขาปั่นฟูเฉยๆอะผ้ามันสวยขึ้นมาเฉยเลยเพราะอะไรอะ
ใช่มันเด้งมันฟูขึ้นมันจะแบบเส้นใยมันจะฟูขึ้นมา
อยากรู้ ยังไง
ทำให้ดูแบบ ดูแพง
มันเข้าไปทำอะไรในนั้น
เขาเหมือนความร้อนเขาจะเข้าไปทำให้ผ้ามันไอ้นี่ขึ้นนะแม่
วิทยาศาสตร์ก็มา วิทยาศาสตร์ก็มาค่ะวันนี้ น้องหมี
นี่หมีจริง หมีน่ารักอ่ะ คิดว่าได้เลยจ้ะแม่
พี่ ก็ไม่น้อยนะหรือว่าแรงไม่มีก็ไม่รู้ รู้สึกว่าทำไมมันเยอะจังวะ ก็ไม่น้อยนะ ให้ดูทุกตัว ไม่ต้องห่วง นะลูกค้าแต่จะไปเร็วแล้วไม้แขวนเหลืออีก 2,000 ค่ะ
ลูกนี้เท่าไหร่คะ
ลูกนี้ 3,900 ค่ะลูกค้าค่ะหนูจะไปอย่างไวละ 3,900 บาทนะลูกค้าตัวรีวิวมีคนเอาแล้วเนาะ
น่ารักมาก นี่ใส่ไปญี่ปุ่นได้ไหมแม่
ไปเอาอีกบอก จ๋า
ใส่ไปญี่ปุ่นได้เลย
แถวบ้านเรียกไปไหนก็ไป
เรื่องของยู
ไปไหนก็ไป
เรื่องของยูอย่างเงี้ย
อ่ะหมดยังเธอตัวสุดท้ายยัง
น่ารักแม่ดูดิ สีแบบมินิมอล
สีมินิมอลเนาะ
ใส่ได้
มาเดี๋ยวให้พี่ดูว่ากระสอบนี้ออกอะไรบ้างอุ้ยดูดิเธอตัวไม่แขวนให้ลูกค้าดูตัวนี้น่ารักสูงเจ้า
อ่ะ
ดู
ไหวไหมเนี่ย
ไม่แขวนก็หมดแล้วนี่
ทิ้งกันง่ายๆขนาด
อ่ะ
เลือกแขวนไม่ถูกเลย
เรื่องแขวนไปค่ะ
น่ารักจริง
พี่ลุจีลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปเธอยกโชว์ลูกค้าไปก่อนนะว่ากระสอบนี้ออกอะไรบ้างให้ลูกค้าดูก่อน นี่น้องหมี
เอาเป็นคร่าวๆนะแม่นะ
เอาเป็นคร่าวๆ
อยากดูเต็มดูในคลิปได้เลยนะจ๊ะ
นี่กี่เผาขายไหมคะ
กี่เผาโอ้ยเดี๋ยวมาแม่
ของต้องมีนะ
แต่ว่ามีเสื้อจีนมาแล้วนะเสื้อเขาเรียกเสื้อตุดจีน บางคนไม่อยากใส่เป็นชุดดูเป็นเสื้อไปก่อน เดี๋ยวรีวิว แต่วันนี้หมดแรง ไม่มีแรงค่ะวันนี้
ผ่าหน้าหนาปานกลางมีไหมคะ
หนาปานกลางหนูปีเป็นตัว CDG ค่ะพี่มัน จะถามว่าหนาปานกลางไหมมันก็ไม่ได้หนาไม่ได้บางก็เรียกปานกลางก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าบางจริงๆอ่ะคือตัว
เฮฟวี่คาร์ดิแกนเฮ้ยก็ไม่หนามาก
คาร์ดิแกน
คาร์ดิแกนบางญี่ปุ่นไปเลยพี่ตัวนั้นน่ะบางจริง
แล้วก็บาง
อันนั้นน่ะบางจ่อย แต่ขายดี
อุ๊ยตัวนั้นน่ารักมากอ่ะ
นะทรงโอเวอร์ลูกค้าเห็นไหมไปยืนตรงกลางสิสู่เจ้า เนี่ยหนึ่งกระสอบนะแม่นะหนึ่งกระสอบเท่านั้น ชัดเปล่าไม่รู้นะเอาตบตัวสุดท้ายรหัสนี้นะคะลูกค้า CGH เดี๋ยวหนูพาพี่ไปดูพี่โต้งขอกล้องบ้านดำด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูพาพี่ไปดูชั้นผ้า นะคะพาพี่ไปดูชั้นผ้าเนี่ยน้องๆกำลังลงอยู่เห็นไหม ลงสดจริงๆคือกระสอบอ่ะเดี๋ยวชี้แจงนิดนึงเพราะว่ามันมีทั้งแบบถุงใส่ด้วยนะคะ โรงงานเดียวกันบางทีถุงเขาหมดนู่นนี่นั่นเขาก็เหลือถุงถุงเหลือถุงใส่ไม่มีผลกับเนื้อผ้านะคะไม่มีผลอันนี้ของสวมหัวลูกค้าสวยมาก คือถ้าถุงใสอ่ะข้อดีของเขาคือจะเห็นสีผ้าชัดเจนแต่พอถุงขุ่นอ่ะบางทีดูจากข้างนอกอ่ะสีมัน drop นะคะแต่ไม่มีผลกับเนื้องานนะถ้าโรงงานแบบ ของเขาแบบ ของเขาหมดเขาก็ เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือขาหน้าค่ะพี่จ๋า ฝั่งนี้คือขาหน้า จะมีทั้งถุงใสนะคะถ้าถุงใสสีมันจะดีกว่าเนาะแล้วก็ถุงขุ่น มา ราคา 3,900 สำหรับขาหน้าค่ะพี่จ๋า 3,900 สำหรับขาหน้าสวมหัวมีประมาณ100ลูกกว่าๆนะคะอยู่ฝั่งโน้น หรือว่าจะเปิดสายเดี่ยวต่อนะคะ พี่ เฮ้ยแน่นจังเลยอ่ะสวยมาก
นะครับพี่คนเย็นๆนะ
วันนี้ไหนพรมค่ะสวยมาก จริงเขาน่าจะเข้าครึ่งหน้าเป็นธันวาค่ะเขานะคะแต่ว่าวันนี้เรามีเสื้อแบบ ที่เขาเรียกเสื้ออะไรอ่ะเสื้อตรุษจีนนะคะพี่เรามีเสื้อตรุษจีนมานะ เรามีเสื้อตรุษจีนมา เขาบอกว่าลิซ่าจากตั้งศูนย์เหลือแค่นี้ พี่ต้องรีบมา ลิซ่านะคะรีบมาแล้วก็ไหมพรม นิ้วเด็กเหลือแค่นี้แล้ว คือพี่ที่อยู่แถวเนี้ยบางคนเขามาที่หน้าร้านเลยเขารับเลยนะคะ ไหมพรมขาหน้าพี่จ๋า ราคาเอาอย่างนี้พี่ๆสามารถดูข้างหน้าได้นะคะเพราะว่าแอดมินปักหมุดราคาไว้ให้แล้วเนาะสงสัยสอบถามได้ตลอดนะคะวันนี้มีรายการใหม่มาด้วยบางตัวอาจจะยังไม่ได้ดูเลยดู ไหมพรมถุง เห็นไหมพอมันเห็นใสอะสีมันจี๊ดออกมาเลย คือเราจะเห็นเขาเรียกว่าสีพื้นของผ้า รีวิวคริสต์มาสไหมน่าจะไม่ทันแล้วพี่จ๋า หมดแรงแล้ว เนี่ย พี่ดูไหมพรมถุงพอมันเป็นถุงใสแล้วสีมัน แต่พอถุงขุ่นนะเห็นไหมถุงขุ่นมันดูเหมือนแบบไม่มีอะไรแต่จริงๆคืองานเหมือนกันเมื่อกี้หนูก็เปิดถุงขุ่นนะไม่มีผลกับเนื้อผ้าเพราะบางทีลูกค้าลืมคนค่ะ ถุงขุ่นอยู่ เพราะรอบที่แล้วก็มีคนส่งถุงขุ่นเหมือนกันอ่ะโอเคเดี๋ยวหนูปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะเปิดไหมพรมแขนสั้นนะคะเดี๋ยวให้แอดมินตอบหลังบ้านแป๊บหนึ่งเพราะว่าหลังบ้านอีเมลกระจายแล้วตอนนี้ลูกค้าอยากรับเลท5 ลูก 10 ลูก 20 ลูกเหมาตัดล็อตบอกมาเลยนะคะไม่ว่าจะงานไหนเนาะ จีน ญี่ปุ่นอเมริกาว่ามาได้เลยพรุ่งนี้เดี๋ยวลงต่อด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวให้น้องๆลงงานแอปเปิลในเสร็จก่อนพรุ่งนี้เราลงต่อมีเซอร์ไพรส์มาอีก เอาให้หนักเอาให้หนักลูกค้าค่ะ อ่ะใครอยากรับงานไหนแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ
พานี้รอบเท่าไหร่แล้วพา อันนี้รอบที่เท่าไหร่ละ
สาม
สาม
จริงๆอะมาแค่สามรอบแต่มันไม่ยอมใส่ข้างบนมา
อ๋อ
เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวไปเอง
โอ้โหไอ้พา มึงสูงขึ้นมามันจะติดหลังคาเปล่ากลัวติดหลังคาเปล่า
จริงๆสามรอบ อะไรนะพี่
มันกลัวติดหลังคาเปล่า
ไม่ติดมาเช้าใส่มาเลยไง
อ๋อ
จริงๆใส่มาได้สามรอบพอดีอ่ะ แต่มันไม่ยอมใส่ข้างบนไง
ไม่ใช่สามรอบ รอบแรกไปลูกกระบาอีกรอบนึง
แค่รถตู้ตัวหนึ่ง เออ คันเดียว
สองพัน
พี่โตไปแค่คันเดียว เออ แล้วก็ตัวใหญ่มาคันหนึ่งก็อัดแน่นเต็มของบนไง อันนี้มันไม่ยอมใส่ไง มันก็ฟรีอยู่ดิ
เขาเอา CDG ด้วยสิ
พักก่อน ลบหายใจแล้ว
CDG 2006
SD มีเหรอวะ เดสสาวอวบจริง
ตัวดิ
สรุปที่ตก
ดูสิ
รองเท้าขาดแล้วหนึ่งของเจ้าอ่ะ
ขายยังไงอะ
อืม ตกหลุมเมื่อกี้นี่
ยังไม่ดีฮะพี่โต้งไปเขียนก่อนนะ
အဲ့ဒါမျိုးကလောခေါ်နေပဲလား
ยังไงนี่
แต่เดสสาวอวบมี SD ด้วยเหรอวะ SD หมดใช่ป่ะ
ไม่ได้นะ อะไรพี่น้อง
รู้ดีที่แต่มองไม่ได้ ไม่เอา
ဒီကားတော့ဒီနေရာတော့ဒီလည်းတော့ဟုတ်တယ်ဒီကားရ ဒီမှာလည်းကားနဲ့လာတယ်။မကြကြီးတောင်း
ဒီအိမ်ကိုတိန်ထားတာဟော
ဒါတော့ဝေကားနေတယ်။
ဟမ်
နာမည်ရှိတဲ့ကောင်နာမည်ကြီးတယ်။နည်းနည်းမွေးတဲ့ကောင်တွေကအဲ့တော့ပြေးဖို့ပြ
အဲ့နောက်ပိုင်းတော့နောက်တစ်ခေါက်ကျွန်တော်နောက်ပိုင်းပေါ်လာမယ်
အဲ့ရပြည့်ပဲပြီးတော့တော်လေးအပြည့်ပြီးတော့
ကိုရီတော့မနေ့ကတရက်တစ်ဖက်ကတရက်နှစ်ရက်ကအဲ့ဒါကိုလက်တင်နာနေဟော
အဲ့ဒါလေးမပြောတာကြည့်ဝါတီရဟုတ်တယ်။ဟုတ်တယ်။ဘူးလည်းမဟုတ်ဘူး။ဘူးလေးချမ်းတော့နဲ့တင်နော်။ဘယ်ထောင်းတော့ဝါတီ
ချုပ်လိုက်၄ယောက်၄ယောက်၅ယောက်ဖြစ်သွားရင်အေးဆေးပဲခဏပါဟောလား
သူကဒီနှစ် တော့
ဒီကောင် ဒီပထမကားချတော့ကျွန်တော်တို့ကတကြီးလာလို့ဒီမှာတကြီးမပြတ်ဘူး။ကောင်ဒီစီတာတကြီးမပြတ်ဘူးဘာတွေလုံးနေလဲဆောင်းနေမွေးရဒီကောင်ရဲ့မင်း၃ယောက်ပဲမဟုတ်
ဒီနေ့ကပြန်
တော့တရားအဲ့နာကတ်ထားလေ
ဒီကလည်း
လုံးကြီး
ဘုံကြီးကျော်
ပထမဆုံးခေါက်က200ကျော်တယ်ဒီခေါက်က200
ညတယ်
200
ဒီအဲ့လိုလာပြီးတယ်စကားလည်းတပေါင်းတော့
ပြအဲ့တော့လည်းမပါ
ဟုတ်လေအခုတစ်ခေါက်တစ်ခါဒီနေ့တင်လာတပေါင်းတော့အဲ့တော့ဟုတ်တယ်နော်ဒီနေ့တင်တော့တော့မအောင်တစ်ခေါက်တစ်ခေါက်မအောင်တစ်ခေါက်ပါအဲ့ဒါပြီးတော့
ဝယ်
တော့ဆန္ဒပဲရောငါဘာမှာ
ဟိုဘုံကျွန်တော်နေတယ်မှာ
ဒီမှာဒီမှာမောင်း
ဒီနေ့ပြစ်တိုက်ငှားလိုက်တာတော့ရ
ဒီလိုကျတော့စဉ်းစားတော့ မင်းကကြောအားရ
ဘိုးလိုခတ်တယ်လို့ပါလာလို့အင်ရင်းတာမရှိသိရတို့အင်ရင်းတို့တာမရှိတာဘတော့ကျုံပြင်းကလေးညညရောက်တော့တက်
အဲ့ဒါအကြီးကြီးရ
ဟိုတော်သားတွေဟိုကောင်းမှုတို့တင်ကလူတို့တင်ငန်းတော့နည်းနည်းရှားတယ်တင်ငန်းကလူကြိုက်များတယ်လေဗီဒီယိုတွေပါတယ်လို့တယ်အဲ့ဒီဘင်းတွေဆိုရင်၄၅ယောက်ဖတ်လို့တော့မနိုင်ဘူးအပေါ်က9ပြက်6ပြက်လောက်ပြက်လို့ရတယ်တက်တော့
ဒီ
အခု18သိန်းတန်တော့တာတောင်ပေါ်ကနေအိမ်ရောက်ပဲခူးတိုင်းကို18သိန်း
အဲ့
ပြင်းလို့က38
တို့ဒီမှာအကျန်းသေးလားဒီတော့တို့ဒီမှာ30 40ကျန်း
အဲ့ဒီတိုင်တွေထဲမှာပြင်းကလေးပြီးရင်ပြင်းမပဲ
အဲ့ဒီမှာအကျန်းနေပြပါတယ် မင်း
ပြင်းမ အကောင်းဆုံးတိုင်ထဲမှာ
အကျန်းနာမှာလုံးမှုတွေတက်တာအကျန်းဖြစ်
ပြင်းမပြီးတော့တောင်ရုံးပြီးတော့ကောင်းမှုပြီးတော့တင်ကလူတင်ငန်းတော့တိုင်မလို့တင်ငန်းအဲ့ဒီရှုပ်တီတွေဗီဒီယိုတွေလောက်လိုက်တာရဲတယ်သူတောင်ဝဲတို့တောင်ရုံးတို့ရှင်မြေုပ်တို့ပြင်းမတို့လေ စားတို့
တို့ ဒီမှာတာဝဲမှန်တော့ဆက်လေပဲ
ဟမ်
ဆက်လေပဲဆက်တာဝဲ
တောင်ဝဲလားတောင်ဝဲနဲ့ကောင်းတော့ဗောရေမနေရပို့ပေါ့တာဗော
အောင်မရေးတဲ့ကိုရေးတဲ့ဒီမှာမြေကြီးတဲ့ကျတော့အနမ်းပဲတာအနမ်းတော့တော်တော်ခက်တယ်လို့
ဟို တနေ့ကြတောင်ပေါ်ပေါက်လာလေမနက်9နှစ်တည်းကပေါက်ထားတဲ့ပင်တွေ ဆိုတော့
အနမ်း အဲ့ ဒီအနမ်းကျစိတ်လို့အဖျားလေးမူရှူရှူလေးမြင်တာကြီးတယ်အနမ်းနော်ဒီအနမ်းနဲ့ပြင်းပြင်းမဲ့တူပဲဒီကမတွေ့
ကျန်တာတွေအများကြီးထွက်လောလောယောက်ျား၃ဘက်ဆိုရင်အဲ့ဒါနှစ်တန်လုံးကျော်သွားပြီအဲ့ဒါ၅ပြက်ဆိုရင်အဲ့ထက်ထွက်လာတဲ့အသားအနည်းဆုံးအဲ့ဒါတန်20တော့
အဲ့ဒါဘယ်လိုရလာပြီးတော့
လောက်တာပဲဒီကောင်လောက်တာလေသားတွေရောင်းတာကိစ္စဒီလုံးတယ်ကျွန်တော်တော့တကယ်တက်လို့လိုက်ရုံကားတော်တော်လေးတယ်
အဲ့ရုံးမှာလို့ရမှာ
ပတ်ပတ်လေရုံပတ်ပတ်လေတော့ငါတော့ညံပြရပါမနိုင်ဘူးပုံတော့ ညံ
တ ယောက်တည်းအဲ့နဲ့ကို
ဒီလိုပြီးနေတယ်တိုင်းနဲ့ဒီ
အာရ
မနိုင်ကြပါ
အဲ့ဒီတော့အဲ့ဒီအဲ့ 40 50လောက်
အော်15တန်14တန်တင်တာအဲ့ဒါ၄၅ယောက်တည်းအဲ့တော့ထမင်းလက်ပေါ်တော့တော့စားစား
มากินข้าวกันสิ
ကိုသူဒီမှာလည်းပါတော့ပါ
อย่าลืมนะ KK พี่อ่ะลูกค้า
KK
รหัส KK มีลูกเดียว
ဟော
แล้วต้องมาเอาตังค์
KK မင်းစောင့်နေတာအနောက်ဆုံးတစ်ခေါက်နဲ့ဒီတစ်ခေါက်နဲ့မင်းတို့စောင့်နေဒီကဒီပြောင်းစီရင်မင်းကလည်းအခုကမလို့တော့နားပြီ
ไข่ดาวมันใส่ยังไงวะ
ဒါတော့မရတော့ငါလည်းပါသွားပြီ
ไข่ดาวยังไงวะ
ဝိုင်ဒီရပေါ်လာဝိုင်ဒီဘယ်နှလုံးတော့ညာလဲ
แก หยิบโทรศัพท์พี่ตรงนั้นให้หน่อยดิ
ဒီတော့ကီလို40ပဲရှိတာဆိုတော့
ကျွန်တော်
3500
Tuku lho.